สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ เช้ามื้อนี้มาพ้อกับบ่าวตึงครับ เป็นวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนครับพี่น้องครับ งัวไทกี้โคมนี่ยังยังอยู่เด้อครับ โคมสุดท้ายแล้วครับมื้อนี้ครับ โคมสุดท้ายครับ สองหมื่นเก้าพัน คือเก่าครับ แต่ว่ามีโปรโมชั่นครับมื้อนี้ครับ ส่งฟรีสองร้อยโลครับพี่น้องครับ โอ้ยครับ ราคาครับ ราคาส่งฟรีสองร้อยโลครับ ใครสนใจครับ ระยะบ่เกินสองร้อยโลนี่ส่งฟรีไปเลยครับมื้อนี้ครับ โปรโมชั่นสุดๆครับ ใครสนใจครับ พี่น้องครับ ใครสนใจครับ โทรมาหาบ่าวตึงได้ครับมื้อนี้ครับ โปรโมชั่นสุดๆครับ แม่ได้ลูกตัวที่สามนะครับ เป็นลูกเพศเมียครับ ลูกเพศเมียครับ อายุสองเดือนกับสามเดือนแล้วครับ หนังหนาทั้งแม่ทั้งลูกครับ ลูกแขนอันตันเลยครับพี่น้องครับ หนังหนาแห้งครับลูกครับ แม่ลำตัวยาวครับ บ่ถือว่าลาดดอกครับตัวนี้ครับ บ่ถือว่ากี้ครับนี่ครับ แม่ท้ายสูงร้อยสิบห้าเซนครับพี่น้องครับ เครื่องดำหมดทั้งสองครับ เครื่องดำหมดทั้งสองครับ ห่วงหางสีดำครับ นมสีเต้าครับ แม่ลูกโคมนี่ครับ สองหมื่นเก้าพันครับ ส่งฟรีสองร้อยโลครับ บ่เกินสองร้อยโล บ่าวตึงจัดส่งฟรีเลยครับมื้อนี้ครับ โปรโมชั่นครับ เฉพาะมื้อนี้นะครับเด้อ เฉพาะโคมนี้ครับ ส่งฟรีสองร้อยโลครับ นอกนั้นก็บ่ได้ครับ แล้วแต่โปรโมชั่นครับพี่น้องครับ จมูกสีดำครับ หน้าตาเครื่องดำครับตัวนี้ครับ เครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูกครับ งัวไทกี้ครับ งัวไทกี้ครับ ใครสนใจครับ ลูกเป็นตาหักครับพี่น้องครับ เกือบสามเดือนครับ ต่างย่านๆครับ หนังหนาแห้งครับ เงาหางแมงป่องครับ ลูกเพิ่นครับ อุ้ยครับ เพศเป็นเพศดำครับ เป็นงัวสีขาวขัวครับ ผมนี่ครับ พอเลี้ยงครับพี่น้องครับ ราคานี้ครับ สำหรับผู้ทุนน้อยครับ ผู้ทุนหลายก็ซื้อได้ครับพี่น้องครับ เบิ่งด้านข้างครับ เป็นตาฮักครับงัวกี้โคมนี่ครับ สองหมื่นเก้าครับส่งฟรีไปเลยครับ สองร้อยโลครับบ่เกินนี้ครับส่งฟรีเลยครับบ่าวตึงจัดส่งให้ครับ หน้าตาสดใสครับงัวสุขภาพแข็งแรงดีทั้งสองครับ นี่ครับ ขวัญจับหมองนั่งทับทั้งแม่ทั้งลูกครับ โอ้หนังหนาแห้งครับแม่ลูกนี่ครับโคมนี่ครับโดยเฉพาะลูกเพิ่นเด้อครับ ใครสนใจครับโคมนี้ครับโทรมาหาบ่าวตึงได้ครับมื้อนี้ครับ จัดส่งฟรีไปเลยครับระยะทางสองร้อยโลครับ ในราคาสองหมื่นเก้าพันครับ เอาไปเลี้ยงใส่หญ้าเลนครับโคมนี้ครับ ราคาเบาๆครับ ใครสนใจครับย่างโคมเดียวครับมื้อนี้ครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้อพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม